สวัสดีครับทุกคนนี่ครับผม วันนี้ครับจะพามาดูวันทำขนมจีนครับผม นี่ดูเป็นเซตเลยครับ กินหมดไหมครับวันนี้ครับ นี่ครับขนมจีนครับ เยอะๆแบบนี้เลยครับ อันนี้ก็คือน้ำยาขนมจีนนะครับ น้ำยาขนมจีนปลาช่อนนะครับหม้อเป้งๆอย่างนี้เลยครับ โอ้โหแม่งจะกินหมดไหมเนี่ย3-4 คนเนี่ย ยังใหญ่เลยครับยังจุเลยครับทุกคน
บอล จะต้องนั่งทายแล้วก็หันไปทาง
นี่ครับผมมาช่วยกินหน่อยครับทุกคนครับ วันนี้จัดเต็มเลยครับ วันนี้วันหยุดนะครับผม นี่ครับ พอดีกลับบ้านนะครับผม มาเจอแบบนี้เลยครับ กินไม่หมดครับผม เอานี่จานที่สองแล้วครับทุกคนจุกๆไปเลยครับ โอ้โห จัดเต็มไปเลยครับ เอาให้สมอยากสมหายอยากไปเลยครับวันนี้ โอ้เก็บหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ เก็บหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ